เลลูยา ให้เราร้องฮาเล ลูยา ให้เราร้องว่าพระเยซูกลับเป็นขึ้นมา ให้เราร้องฮาเล ลูยา ฮาเล ลูยา ให้เราร้องว่าพระเยซูกลับเป็นขึ้นมา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้น คนเลี้ยงแกะพากันรีบไปเมืองเบธเลเฮม และพบพระนางมารี โยเซฟ และพระกุมารซึ่งนอนอยู่ในรางหญ้า เมื่อผู้เลี้ยงแกะได้เห็น ก็ได้เล่าเรื่องที่เขาได้ยินมาเกี่ยวกับพระกุมาร ทุกคนได้ยินต่างประหลาดใจในเรื่องที่คนเลี้ยงแกะเล่าให้ฟัง ส่วนพระนางมารีก็เก็บเรื่องทั้งหมดเหล่านี้ไว้ และทรงคำหนึ่งนึกถึงอยู่ในใจ คนเลี้ยงแกะกลับไป โดยถวายพระพร และสรรเสริญพระเจ้าในเรื่องต่างๆที่พวกเขาได้ยินและได้เห็น ตามที่ทูตสวรรค์บอกไว้ เมื่อครบกำหนด8 วัน ถึงเวลาที่พระกุมารจะต้องเข้าสุนัต เขาตั้งชื่อพระองค์ว่าเยซู เป็นนามที่ทูตสวรรค์ให้ไว้ก่อนที่พระองค์จะทรงปฏิสนธิในพระครรภ์ของพระมารดา พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญ
พี่น้อง วันนี้เป็นวันแห่งความชื่นชมยินดีของพวกเราทุกคน ที่วัดแม่พระมหาการุณหนองบก และนอกจากนั้นก็ยังมีการวางศิลาฤกษ์เสกศิลาฤกษ์ ที่เราจะเริ่มต้นก่อสร้างหอระฆังใหม่ พอเห็นป้ายรูปหอระฆังแล้ว ก็ สวยงามมากพี่น้อง เวลาที่ พ่อนั่งรถ วันนี้ มาที่วัดหนองบกของเรา สิ่งหนึ่งที่พ่อมักจะทำสม่ำเสมอ ก็คือสวดในรถยนต์ สวดสายประคำพระเมตตาบ้างสวดสายประคำอื่นๆบ้าง และสิ่งหนึ่งที่ไม่ลืมเลยก็คือ สวดให้สัตบุรุษวัดนั้น ที่ฉลองวัด ดังเช่นเมื่อเช้านี้พ่อก็สวดให้พี่น้องชาวหนองบก ทุกคนและ สัตบุรุษในเขตนี้ รวมทั้งวัดนาบัวโพนสว่าง วัดห้วยหินลาดและอื่นๆเป็นต้นพ่อมักจะสวดขอให้ บรรดา สัตบุรุษ มีความเชื่อความศรัทธา มีความรักความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน พวกเราทุกคน ล้วนแต่เป็นลูกของพระเป็นเจ้า เราได้ชื่อว่า เป็นประชากรศักดิ์สิทธิ์ของพระเป็นเจ้า ก็เพราะว่าเราทุกคน ได้รับศีลล้างบาป เราได้เกิดใหม่ เราได้ ตายกับพระเยซูเจ้า และเราได้กลับคืนชีพพร้อมกับพระเยซูเจ้าโดยทางศีลล้างบาป เพราะฉะนั้นเราจึง กล้าที่จะเรียกพระเจ้าว่า พ่อ เหมือนอย่างบทอ่านวันนี้ พระจิต สถิตอยู่กับเรา และพระจิตนั่นแหละที่ทำให้เรา กล้าที่จะเรียกพระเป็นเจ้าว่าพ่อ เราก็สวดบทข้าแต่พระบิดาทุกวัน พี่น้องเราต้องขอบคุณพระเป็นเจ้า ที่ให้เรา มีความเชื่อในพระองค์ ยังมีอีกหลายคน ไม่ได้มีความเชื่อในพระเป็นเจ้า คือเขาไม่รู้จักพระเป็นเจ้า หลายคนไม่เคยได้ยินเรื่องพระเยซูเจ้า เรื่องความรอดเรื่องการไถ่บาป เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนจะต้องสำนึก ใน พระคุณพระพร หรือของขวัญ หรือของประทานที่พระเจ้าให้เรา เป็นของประทานที่ประเสริฐที่สุดที่พระเจ้าให้เรา นั่นคือให้เราเป็นลูกของพระเป็นเจ้า พี่น้องได้ฟังบทอ่านที่หนึ่งวันนี้พ่อรู้สึก ประทับใจกับบทอ่านที่หนึ่ง หนังสือกันดารวิถี ที่พระเป็นเจ้าบอกกับโมเสส ให้โมเสสไปบอกกับอาโรน อาโรนซึ่งเป็นสงฆ์ดูแลชาวอิสราเอลในเวลานั้น ก็เพราะว่า ชาวอิสราเอล พระเป็นเจ้าเรียกพวกเขาว่าประชากรของเรา ประชากรสงฆ์ประชากรศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉะนั้นชาวอิสราเอลเขารู้ดี ว่าพวกเขานั้นเป็นใคร พวกเขาเป็นประชากรศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า เป็นชนชาติที่พระเจ้าเลือกสรร เพราะฉะนั้น โมเสสพระเจ้าบอกให้โมเสสไปบอกกับอาโรน ว่าอย่างไง ให้บอกว่า ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเถิด คือให้ไปบอกกับอาโรนว่า พระเจ้า อวยพรเรานะ ในฐานะที่เราเป็นประชากรของพระองค์เป็นลูกของพระองค์พระเจ้าอวยพรเรา พระเจ้า ทรงโปรดปรานเรา และพระองค์หันมามองเราเสมอ เพราะฉะนั้น พ่อจึงอยากบอกกับพี่น้องเหมือนกันว่า เราทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่ เราเป็นลูกของพระเป็นเจ้า และพระเป็นเจ้า ปรารถนาที่จะอวยพรเรา เพราะเราเป็นผู้ที่มีความเชื่อในพระองค์ ดังนั้นพี่น้อง เราฉลองวัดทุกๆปี เรามาขอบคุณ พระเป็นเจ้า ที่ประทานความเชื่อให้กับเรา ในบทพระวรสารวันนี้พี่น้องได้ฟังเรื่อง พระเยซูเจ้าทรงบังเกิด ที่ถ้ำเลี้ยงสัตว์ เสร็จแล้วคนเลี้ยงแกะก็มานมัสการพระองค์ ในพระวรสารบอกว่า พระนางมารี ได้เก็บเรื่องทั้งหมดเหล่านี้ไว้ และคิดคำนึงอยู่ในใจ แม่พระ เห็น คนเลี้ยงแกะมานมัสการพระองค์ พระกุมารเยซูที่เกิดมา แล้วพวกเขาก็กลับไปด้วยความยินดี ส่วนแม่พระ ได้แต่เก็บเรื่องเหล่านี้ไว้ในใจแล้วก็คิด คำนึงอยู่ในใจ รู้สึก ซาบซึ้งในความรักของพระ และอยากที่จะเข้าใจ น้ำพระทัยของพระมากขึ้น วัดหนองบกของเรา เป็นวัดที่ถวายให้กับแม่พระนะวัดแม่พระมหาการุณ หมายความว่า แม่พระเป็นผู้ที่ มีความกรุณา เมตตากรุณาต่อเราอย่างมาก แน่นอน เพราะว่าแม่พระเป็นผู้ที่ให้พระเยซูเจ้าแก่โลก เวลาที่แม่พระให้กำเนิดพระเยซูเจ้า ก็หมายความว่าแม่พระได้ มอบพระเยซูเจ้าให้แก่โลก ให้แก่เรามนุษย์แต่ละคน พวกเรารู้สึกว่าแม่พระเป็นคนกลาง ให้เรา เป็นผู้ที่คอยวอนขอ พระพรของพระเป็นเจ้าเพื่อเรา เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนมีแม่พระเป็นที่พึ่ง และพวกเราก็มีแม่พระเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต พ่ออยากจะให้ ชีวิตของแม่พระ เป็นแบบอย่างแก่เราสองข้อ ในวันนี้ ข้อที่หนึ่ง แม่พระ คิดคำนึงอยู่ในใจ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แม่พระเก็บมาคิดคำนึงในใจ พ่อเลยเข้าใจว่าการที่แม่พระ คิดคำนึงอยู่ในใจนั้นหมายความว่า ชีวิตของแม่พระสัมพันธ์กับพระเป็นเจ้าเสมอ ชีวิตของแม่พระมีการภาวนาเสมอ สวดภาวนาเสมอ ชีวิตของแม่พระมีเวลาให้พระเจ้า ก็คือ หาความเงียบ และภาวนาพยายามที่จะคุยกับพระเป็นเจ้าสัมพันธ์กับพระ พ่อเลยอยากจะให้พี่น้องเลียนแบบแม่พระ คือให้พี่น้องมีชีวิตของการภาวนา แม้ว่าเราจะเหนื่อยจากการทำงานไปไร่ไปนา เราจะเหนื่อยจากอะไรหลายๆอย่างหรือปัญหา ชีวิตในครอบครัว แต่พี่น้องอย่าลืม เราต้องมีเวลาให้พระ มีเวลาสวดภาวนาสัมพันธ์กับพระเสมอ คนไหนก็ตามที่ มีความสัมพันธ์กับพระ เป็นต้นสวดภาวนาทุกวัน เป็นต้น เราพิจารณามโนธรรมของเรา มองดูชีวิตของเราแต่ละวัน คนนั้นจะไม่ขาด ทิศทางในการดำเนินชีวิต พี่น้องสังเกตไหมทุกวันนี้เวลาเราไปไหนมาไหนเป็นต้นเดินทางไกล หรือเรากลัวหลงทาง เราก็มักจะเปิดโทรศัพท์มือถือ เราก็จะหา เขาเรียกว่าอะไร GPS ให้มันช่วยนำทางเราหน่อยกลัวหลงทาง ฉันใดฉันนั้น คนที่เหมือนแม่พระ สวดภาวนาประจำ คนนั้นจะมี GPS นะคนนั้นจะมีพระเป็นเจ้านำทางชีวิตเสมอ แล้วคนนั้น จะไม่หลงทาง ข้อคิดข้อที่สองที่พ่ออยากให้ก็คือ แม่พระ ให้กำเนิดพระเยซูเจ้า มอบพระเยซูเจ้าแก่เรามนุษย์ทุกคน เราทุกคนสามารถเป็นเหมือนแม่พระได้ ก็คือมอบพระเยซูเจ้า ให้กับผู้อื่น ให้แก่กันและกัน เราสามารถ มอบพระเยซูเจ้าให้แก่เพื่อนพี่น้องของเรา ด้วยการ เช่น รู้จักช่วยเหลือกัน แบ่งปันกันเมตตากรุณาต่อคนที่ตกทุกข์ได้ยาก การเยี่ยมเยียนคนป่วย การที่เราปลอบโยน คนที่มีความทุกข์ เราไปสวดให้คนใกล้ตาย ไปสวดบ้านศพ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำ ล้วนแต่เป็นการมอบพระเยซูเจ้าให้กับเพื่อนพี่น้องของเรา นี่แหละคือสิ่งที่ เราสามารถเลียนแบบแม่พระได้ มีหลายคน ไม่รู้จะไปพึ่งใคร เช่นมีปัญหาในครอบครัว ปัญหาเกี่ยวกับลูก ปัญหาความทุกข์ของลูก บางคนไม่มีพ่อ บางคนขาดแม่ บางคนอยู่กับตายาย แต่คนเหล่านี้หลายคน ไม่รู้สึกเป็นปมด้อย หลายคนไม่รู้สึกเป็นปมด้อย ทำไม เพราะเขามีแม่พระเป็นที่พึ่ง พ่อเห็นหลายครอบครัว มีรูปแม่พระในบ้านแล้วเขาจะชอบ เดินมาแล้วก็ยืนสวดต่อหน้ารูปแม่พระ แล้วเขาจะเอามือแตะที่เท้าแม่พระ เหมือนกับว่า ชีวิตนี้ ไม่รู้สึกเป็นปมด้อย จะมีปัญหามีความทุกข์ ไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่เป็นไร แต่มีแม่พระเป็นที่พึ่ง เพราะฉะนั้นพ่ออยากจะให้แม่พระเป็นที่พึ่งของเรานะ ใครก็ตามที่มีความทุกข์ หรือว่ารู้สึกมีปมด้อยในชีวิต ให้เดินเข้าหาแม่พระ แล้วแม่พระจะทดแทน สิ่งที่เราขาดในชีวิตของเรา ก็ขอพระเยซูเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคน และขอแม่พระอยู่เคียงข้างเรา เป็นที่พึ่งสำหรับเรา และก็ขอแม่พระเป็นแบบอย่างสำหรับเราในการดำเนินชีวิต ขอพระเป็นเจ้าอวยพรพวกเราทุกคน